ไปต่อคู่นี้เลยดีกว่า
ลุยเลย
ลุยเลยโคราชโอ้โห อาการหนักอาการหนักอาการหนัก
โคราช เล่นเกมในบ้านนัดที่2ของฤดูกาลนะครับนี่พี่โจกับพี่เหนียว
เนี่ย
นะครับธีรศักดิ์โกอ้นกับวัชรกรอันทคำภู
เสเหนียวเสเหนียวสนิทกัน
ใช่นะครับโคราชตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีนะครับอยู่ที่14แข่ง6ชนะเกมเดียวแพ้5ไม่เสมอเลย
รุ่นน้อง อืม อืม
นะครับก็เกมนี้เจอกับ สุโขทัยนะครับที่ชนะมา2เกมรวดหลังจากพักเบรกโค้ชอันดูดีมากตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
ขุมกำลังนะครับของสวาทแคทเนี่ยผมเชื่อว่าเดนิสมูเรโลนะครับรวมไปถึงยูจอนซอง
ครับ
กองหลังเกาหลีใต้น่าจะพร้อมสำหรับการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้ว
อืม
แต่อยู่ที่ว่าโค้ชโจเนี่ยเขาจะวางระบบยังไงเพราะว่าล่าสุดเล่นหลัง3เนี่ยนัดเจอเชียงรายเล่นหลัง3แต่ว่านัดเจอสุพรรณเล่นหลัง
อืม อืม
4นะครับ2นัด แผนไม่เหมือนกันแล้วก็ ยิงไม่ได้เลย
อืม
นะครับโดนมา2นัด6ประตูค่อนข้างที่จะวิกฤตพอสมควรสำหรับโคราช ก็11ตัวจริงถ้ายึดหลักๆเนี่ยก็ เฉลิมพงษ์เกิดแก้วยูจุนซองเป็นเซนเตอร์
ครับ ครับ
เดชาสร้างดีประลองสาวันดี
ครับ
แต่ว่านัดล่าสุดอับดุลราฟิดเบอร์ราเฮงวิงแบ็กซ้ายเล่นดีนะเดี๋ยวพี่โจมาจาก
ครับ
PTT ตรงกลางเนี่ยผมว่าน่าจะ นฤพลรมสวัสดิ์นะครับอานนท์สมกรแล้วก็อาจจะชนะพลหรือไม่ก็ทัชนนท์เมธีทวีการอยู่ที่ 4-5 คนนี้แหละอยู่ที่ว่าจะเลือก3กองกลางเป็นใครแนวรุกก็เหมือนเดิมครับออตตาร่า
อืม
อาซัมเซา มูเรโล
คือต้องยอมรับว่าเอาตรงๆก่อน2เกมที่เห็นเนี่ย เกมที่เจอกับสุพรรณอ่ะก็ดูเหมือนจะดีขึ้น จะพอใช้ได้หลังสี่
ใช่
แต่พอมาเจอกับเชียงรายโค้ชโจ น่าจะมีการประเมินว่าแนวรุกของทาง เชียงรายน่ากลัวก็เลยอัดหลังห้าเลย
เหมือนยังไม่รู้เชียงรายด้วยแหละว่ายังไงใช่ไหม
เกรงก็ปรับเป็นหลังห้า หลังสามอ่ะคือตอนนี้กำลังจะบอกว่า
ถาม
ความเสถียร ความ คือจุดเด่นน่ะของทาง โคราชเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
ระบบที่เขาเล่นอยู่มันคืออะไร ระบบที่มันฝังอยู่ในความคิดของเด็กมันคืออะไรความชำนาญในแต่ละระบบในแต่ละอย่างเนี่ย คือเอาง่ายๆมันยังไม่ตายตัว ยังไม่มี character แบบของตัวเองจะเล่นหลังสี่ระบบอะไรไม่มี
จะเล่นรับแล้วโต้หรือว่าจะขึงใส่เขา
อย่าง BG เนี่ย3ก็3ตลอดจะแพ้ชนะก็3 BU 4-3-3 ตลอดจะแพ้ชนะจะอ่อนจะแก่จะแข็ง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่โคราชเนี่ยมีการป
ครับ
รับไปปรับมาแบบไปมาซึ่งมันอาจจะมีเหตุผล ที่ทำให้โค้ชโจต้องทำแบบนั้นซึ่งเราไม่ทราบ
ใช่
ซึ่งมันก็สามารถวิเคราะห์ได้จากภายนอกคือ ความเสถียรของวิธีการหรือเกมในแต่ละเกมอ่ะมัน ยังแกว่งอยู่
ใช่
ก็เลยทำให้ ความเข้าใจใน option หรือวิธีการ อาจจะมีการผิดพลาดไป
ครับ
ก็เลยทำให้ยังฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาประกอบกับนักเตะเนี่ยดูเหมือนว่าคนก็จะแบบเริ่มแล้วนะ
ใช่
เริ่มแบบว่า
โรยๆไปเหรอ
โรยๆไป เหมือนกันนะครับโรยๆไปแล้วก็แบบ ดูเหมือนกับ ถ้ามาเจอเด็กๆปี๊ดๆนี่ก็
ก็น่าจะลำบากอยู่อ่ะผมว่า
น่ามาแล้วเจอสุโขทัยที่กลับมาได้แล้วคือ
ใช่ก็จอร์จบาโจ
มาสุโขทัยดีกว่า
นะครับก็โคราชก็ต้องรอลุ้นนะว่าในบ้านกับสุโขทัยเอาจริงขนาดทีมขุมกำลังเนี่ยไม่ได้หนีกันต้องยอม
พอๆกัน
ใช่นะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นล่าสุดทีมนี้โอ้โหของคนนี้ครับโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพมาดีเหลือเกิน
ดีมาก
ทั้งรูปแบบการเล่นวิธีการแล้วก็ผลการแข่งขันนะครับ
ครับ สองนัด6แต้มสุดยอดแล้ว
ใช่นะครับและเป็น6แต้มที่ได้จากเจอเมืองทองและไปเยือนตราดอ่ะ
ครับ ครับ
นะครับถือว่าโอเคเกมนี้ไปเยือน นครราชสีมาข่าวดีคือได้จอห์นบัตโจแต่ว่า
โอ้โหจี๊ดเลย
ต้องเช็คฟิตเอวานโดปอลิสต้านะครับกองหน้าบราซิเลียนอีกหนึ่งคนที่ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่าแต่อิฟซันเมโลเนี่ยอยู่แน่นอนและอิฟซันเมโลคู่จอห์นบัตโจก็น่าจะบันเทิงนะครับตัวผู้เล่น
ก็ดูแนวรับของทางโคราชเป็นไง
ก็เหนื่อยแทนเหลือเกิน
ต่อไปต่อ
นะครับก็สำหรับสุโขทัยต้อง รอดูเลยครับว่าผมเชื่อว่าน่าจะยึดตัวจริงแหละเข้าฟ้าอาจจะต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองแม้ว่าล่าสุดจะยิงประตูได้นะครับแดนกลางก็จะมีจูเมงโอณัฐวุฒิเจริญบุตรซ้ายก็อภิสิทธิ์ฉาวบุตรเป็นวิงแบ็ก
เดี๋ยว นี่จำได้เหรอเนี่ย
ก็พอผ่านตา
เนี่ยปุ๊บที่พูดเนี่ยต้นไม่ได้ดูฉากเลยมันก็นำมองหน้าจำได้ยังไงวะ
ผมก็นั่งพยายามนั่งไล่ตำแหน่งเหมือนเล่นเกมเลยครับผม
จำได้ยังไงเนี่ยที่หน้าจอไม่มีรายชื่อเลยนะครับรู้ได้ไงเอาว่ามา
ขวาก็น่าจะเป็นศิลาสีกำปังป่ะใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางณัฐวุฒิกับชุงเมงโอ ก็อาจจะ 4-4-2 ไหมเพราะตรงนั้น
ไม่ใช่ 4-2
มีวรนาถทองเครืออาจจะเล่นตัววรนาถทองสุโขทัย
ใครสุโขทัยเหรอ 3-4-3
หลัง3
หลัง3 แน่นอน
แต่ตัวบนอ่ะ3ตัวแน่นอน
3-4-3ครับแล้วก็ถ้าเขาจะเล่นเหมือนเดิมที่เจอกับเมืองทอง
ครับ
ก็จะเป็น2-5-3เพราะเอามิดประตูขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ได้เป็นเซนเตอร์อีกตัวหนึ่ง
ใช่ เป็น stopper เป็น sweeper ประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็จริงๆสุโขทัยเนี่ยถือว่าค่อนข้างเสถียรโดยเฉพาะแนวรับถือว่าผลงานดีโดยเฉพาะลูกคุณกิจครุฑใหญ่
ประตูด้วย
ใช่พีรพงษ์เรือนนิน
ติดทีมชาติแน่ตัวนี้
นะดีนะเจ้าเอิญ
เพราะติดแน่นอนเด็กเทพศิรินทร์
ใช่นะครับผลงานดีใช้เท้าดี
ดี
นะครับยิ่งเล่นยิ่งดีก็
อายุน้อย
อายุน้อยด้วยนะครับงานหนักของสุโขทัยในเกมนี้คือการออกไปเยือนโอเคแหละว่าขุมกำลังตัวผู้เล่นเนี่ยสูสีกันฟอร์มล่าสุดสุโขทัยดีกว่าแต่การไปเยือนโคราชแมวตัวนี้กำลังหลังพิงฝาก็ทง มันไม่ยอมแน่นอน
ไม่ยอมแต่ก็ลำบาก
เกมนี้ ก็ลำบาก
เพราะว่าเมื่อเปรียบคุณภาพของนักเตะแล้วนะไม่ต้องพูดถึงระบบก่อนเอาหน้าปะทะกับหลังอ่ะ หน้าของทาง สุโขทัยที่ได้
สุโขทัย จอมาโจอีซันเมโล
จอบาโจอิซาเมโลเนี่ยคือไปกับฟุตบอลดีทุกคน
ใช่
ไปกับฟุตบอลดีทุกคนแล้วไปฟุตบอลกับแนวรับของทางโคราชเราต้องยอมรับนะ แนวรับทั้งหมดเขาเนี่ย
ครับ
30 up ทุกคน
ใช่
30 up ทุกคน
แล้วความเร็วก็มีปัญหาแหละเอาตรง
ใช่ก็คือเอาง่ายๆคือไม่ต้องพูดถึงระบบวิธีการพูดถึง ปะทะกันระหว่างตำแหน่งต่อตำแหน่งแดนต่อแดนชนกันเนี่ย
ครับ
นะครับส่วนแนวรุกของทาง โคราชอ่ะเมื่อปะทะกับแนวรับของทางสุโขทัยอ่ะมันก็ยังพอดันกันได้ไง
มันยังพอเอาอยู่นะความรู้สึก
มันพออยู่ฉะนั้นก็ คือฟุตบอลมัน ตัดสินกันด้วยสกอร์อยู่แล้วนะครับรูปแบบวิธีการแน่นอนเราก็ยังไม่รู้ว่า โค้ชโจจะมาระบบอะไร
แต่ตอนนี้ผมว่าโค้ชโจกดดันแน่นอน
ไม่รู้จะมาระบบหลัง4หรือหลัง5ก็ยังไม่รู้นะครับดังนั้นก็ เอานะผมยังเชื่อว่า โคราชเนี่ย เหนื่อย เกมเนี้ย ขอให้คุณมีแต้มในบ้านสักเกมอะ จริงๆอย่าคิดว่าจะเอา3แต้มแค่ทีเดียวเลยล่ะขอมีแต้มหนึ่งเพื่อขวัญกำลังใจเอามาลุย
นะขอ มันเป็นด้วยเรื่องสถานการณ์ด้วยตอนนี้สถานการณ์บีบว่าโคราชต้อง3แต้มเปิดเกมมาต้องบุกใส่สุโขทัย
โดนแน่
เข้าทางเลย
โดนแน่
คือต้องอย่าหลงอะบางทีแบบว่าเล่นในบ้านก็จริงใช่ไหมแฟนบอลมาบิ้ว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 ก็ต้องบุกแต่ว่า แฟนบอลไม่ได้โดนไล่ออกไงโค้ชโดนไล่ออก
คือวิเคราะห์ไปครั้งหนึ่งเมื่อครั้งที่แล้วที่เชียงรายเจอกับโคราชอ่ะผมวิเคราะห์ไปว่าโคราชไม่แพ้โอ้แต่พอมาเห็นเกมแล้ว
ครับ
เล่นในบ้านก็ไม่ได้แตกต่าง
ใช่
ไม่ได้แตกต่าง
มันเป็นเรื่องวิธีการด้วยเรื่องระบบเลยนะ
ใช่สมัยนี้เป็นบอลระบบแล้วแล้วก็ระบบของโค้ชอันก็โอ้โหจัดจ้าน
ใช่
ไอ้โค้ชคนนี้หัวไม่ธรรมดารุ่นน้องเด็กจุฬารุ่นน้องเด็กจุฬาเป็นโค้ชบานเลยตอนเนี้ย ทั้งนั้นเลย
โค้ชอ่านนี่ก็จุฬา
โค้ชอันโค้ชอู๊ดเพื่อนกันนะรุ่นเดียวกัน
อ๋อนะครับ
รุ่นน้องหมดเลย
ตอนนี้
จากกันล่างรุ่นน้องหมด
ตัวอกำลังมานะโค้ชอ่านโค้ชอุ้นโค้ชอ้นอ่านอุ้นอ้น
อันอู๊ดอ้น
นะครับโค้ชอ่าน
องค์โค้ชองค์ด้วย
โค้ชองโค้ชอง
โค้ช อง
อ๋อ
ค์ด้วยแล้วก็องค์
องนะครับโค้ชออ่างมีโค้ชเอไหมโค้ชเอยังไม่มีงานนะตอนนี้
ไม่มีก็ นะก็อ่ะก็ยังให้เครดิต สุโขทัยดีกว่านะผมให้สุโขทัยดีกว่า
สถานการณ์อาจจะทำให้พวกเขาได้แต้มกลับมาผมว่า
ชัดเจน 9แต้มเต็มหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่นะ
ขึ้นอันดับติด top big four เลยนะ
นี่ปีนี้โค้ช
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000